สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพ วันเวลาลดน้อยถอยลงไป มีสิ่งใดเป็นประโยชน์โปรดรีบทำ อย่าประมาทกับเวลาที่กำลังผ่านไป หากเพลิดเพลินสนุกสนานกับชีวิตที่ไม่มีสาระแล้ว เวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วจนน่าแปลกใจ แท้จริงแล้ว เวลาก็เดินไปตามปกติ แต่ความประมาทหรือความเผลอเพลินทำให้เราลืมวันคืนไป พระเทพเวที เจ้าอาวาสวัดสังเวชวิทยาราม กล่าวให้ประชาชนชาววัดสังเวชวิทยารามที่มาทำบุญฟัง ท่านกล่าวถึงเวลาที่กำลังเดินไปตามลำดับ ได้นำพาสิ่งต่างๆไปพร้อมกัน เช่น นำพาอายุให้ไปข้างหน้า นำพาวัยแต่ละวัยให้ผ่านพ้นไปนำพาสังขารร่างกายให้เปลี่ยนแปลงไป เวลาจึงเปรียบเสมือนลมพายุที่พัดพาสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต ให้แปรเปลี่ยนไปตลอดเวลาตั้งแต่เกิดจนถึงตาย ดังพุทธพจน์ที่ว่า กาลเวลาย่อมกินสรรพสัตว์พร้อมทั้งตัวเอง อายุหากเปรียบดังระยะทางเต็มไม่เกินหนึ่งร้อยหลักกิโลเมตร คนเราอายุไม่เกินหนึ่งร้อยปี หากมีเกินก็มีจำนวนน้อย ท่านที่เกิดมาพอถึงหลักที่สามสิบ มักเริ่มพูดว่า ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนตอนอายุยี่สิบ พอถึงหลักที่สี่สิบ เริ่มปรากฏชัดเจนมากขึ้น ถึงหลักที่ห้าสิบ ชัดเจนแบบเห็นได้ชัด หากเลยไปกว่านั้น ก็ยิ่งปรากฏเป็นร่องรอยที่ไม่อาจปฏิเสธความเปลี่ยนแปลงได้ และหลายคนเริ่มสิ้นสุดการเดินทางชีวิตด้วยตัวเลขจากนี้ไป การทำชีวิตให้สมบูรณ์ และเป็นประโยชน์ในแต่ละช่วง จึงเป็นสิ่งสำคัญในช่วงหลักอายุเบื้องต้น ยังมีความรับผิดชอบ จึงควรศึกษาหาความรู้ให้มากเพื่อเป็นต้นทุนของชีวิต เข้าสู่วัยทำงานต้องรับผิดชอบงานและชีวิตมากขึ้น หากมีครอบครัวและลูกก็ต้องเลี้ยงดูให้เขาเติบโตยิ่งไป ในสมัยพุทธกาลมีบุตรเศรษฐีที่มีทรัพย์แปดร้อยล้าน นึกว่าตนเองมีทรัพย์มากใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด เลยใช้ชีวิตสนุกสนาน ดื่มสุรา เที่ยวกลางคืน เล่นการพนัน เวลาผ่านไปยังไม่ถึงวัยชรา ทรัพย์สมบัตินั้นหมดลง กำลังก็น้อย ความรู้ก็ไม่เพียงพอหาเงินได้ จึงต้องถือกะลาขอทานตามตรอกซอกซอยไปวันๆ พากันเดือดร้อนไปทั้งครอบครัว จึงถึงวาระสุดท้ายของชีวิต การใช้ชีวิตแต่ละขณะกับเวลาที่ยังมีอยู่เป็นสิ่งสำคัญ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่อายุของแต่ละคนยืนยาวไม่เท่ากัน เวลาที่กำลังเดินหน้าไป หมายถึงเวลาที่เหลืออยู่สั้นลงทุกขณะ และไม่รู้ว่าขณะสุดท้ายของแต่ละคนอยู่ขณะไหน เวลาจึงเป็นสิ่งมีค่ามาก หากอยากรู้ว่ามีค่าขนาดไหน ลองถามนักกีฬาวิ่งโอลิมปิกที่เข้าเส้นชัยที่หนึ่ง ที่สอง และที่สาม ทิ้งห่างกันเพียงเสี้ยววินาทีจะรู้ชัดเจน ชีวิตเราถูกเวลาพัดพาไปทีละขณะ หากไม่สั่งสมสิ่งที่มีคุณค่ากับการเรียน การงาน การใช้ชีวิตที่เป็นประโยชน์ เมื่อเวลาผ่านไปจะตัดเพ้อชีวิตว่า เสียดายที่ไม่ได้ทำอย่างโน้น อย่างนี้ ยิ่งตัดเพ้อก็ยิ่งทำลายคุณค่าของเวลาลงไปอีก พื้นที่เวลาชีวิตจึงมีแต่สิ่งไม่เป็นประโยชน์ และเป็นทุกข์ทับถมใจให้เศร้าหมองลงอีก การอยู่กับการใช้ชีวิตแบบมีสติปัญญา พิจารณาสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำ เลือกทำสิ่งที่ควรทำ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ควรทำ จึงเป็นสาระของชีวิต เป็นมงคลของชีวิต เป็นมงคลของครอบครัว ความสุขความเจริญของชีวิตและครอบครัวจะเกิดขึ้น ตามเหตุที่ตนเองทำแล้ว เป็นการใช้ชีวิต เวลาอย่างมีคุณค่า กับเวลาที่เดินไปข้างหน้า และนับถอยหลังไปพร้อมๆกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ